ทีนี้ไปดูบรรยากาศของการจัดงานนะครับของดีที่เมืองสุราษฎร์ธานี และก็งานกาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานีประจำปี 2568 วันที่ 4 ครับก็เต็มไปด้วยความสนุกสนานเมื่อทาง NBT เขายกทัพผู้ประกาศไปสร้างสีสันให้กับผู้ร่วมงานด้วยครับ เมื่อวานนี้นะครับทีมผู้ประกาศจาก NBT นำโดยนางสาวณภัสสุมโนผอ. NBT สุราษฎร์ธานีร่วมเป็นพิธีกรและสร้างสีสันเวทีนาวากาชาดในงานของดีเมืองสุราษฎร์ธานีและงานกาชาดจังหวัดประจำปี 2568 ณ บริเวณริมเขื่อนแม่น้ำตาปีอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีครับเพื่อจัดหารายได้สมทบทุนเหล่ากาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานีนำไปบรรเทาทุกข์แก่ประชาชนที่ประสบปัญหาความเดือดร้อนดังสโลแกนที่ว่ากาชาดช่วยเราเราช่วยกาชาดครับ
ซึ่งบรรยากาศภายในงานนะคะก็เป็นไปอย่างสนุกสนานค่ะมีประชาชนชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีมาร่วมงานกันอย่างคับคั่งเลยนะคะโดยเฉพาะที่สระนาวานำโชคก็ได้นำความสนใจจากผู้คนที่เข้ามาร่วมลุ้นของรางวัลกันอย่างไม่ขาดสายซึ่งในค่ำคืนที่ผ่านมานะคะก็มีผู้โชคดีได้ของรางวัลติดไม้ติดมือกลับไปอย่างมากมายงานของดีเมืองสุราษฎร์ธานีและกาชาดจังหวัดจะมีขึ้นไปจนถึงวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะซึ่งนอกจากจะมีการจับสลากลุ้นรางวัลแล้วก็ยังมีการออกร้านจำหน่ายสินค้าเสื้อผ้าและอาหารให้ทุกคนได้ออกมาจับจ่ายกระตุ้นเศรษฐกิจหรือว่าสนใจบริจาคโลหิตดวงตาและอวัยวะก็ได้ในงานนี้เลยนะคะตลอดช่วงของการจัดงานเลยค่ะ
ครับ